คุณเคยสงสัยไหม ว่าลูกชายเศรษฐีผู้หูหนวกจะขอความช่วยเหลือทุกวัน แต่ไม่มีใครเข้าใจ จนกระทั่งสาวใช้คนใหม่เข้ามา เธอสังเกตบางสิ่ง บางสัญญาณเล็กๆ ที่เขาพยายามบอกทุกวัน และเมื่อเธอเข้าใจ ความลับที่ถูกซ่อนในคฤหาสน์กว่าหลายปี จะถูกเปิดเผย แต่สิ่งที่ปรากฏ ไม่ได้เป็นเพียงความจริงธรรมดา บางสิ่งกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ในความมืด คุณกล้าตามพวกเขาไปจนถึงความจริงหรือไม่ ลูกชายเศรษฐีผู้หูหนวกใช้ชีวิตอยู่ในคฤหาสน์ใหญ่ที่เงียบสงัด ทุกวันเขาพยายามส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครเข้าใจ ห้องของเขาเต็มไปด้วยความมืดและกลิ่นอับชื้นจากม่านเก่าที่ไม่เคยเปิด ทุกครั้งที่เขาเขย่าแขน หรือใช้มือโบกไปรอบตัวคนรับใช้ก็เพียงมองผ่านไป เขารู้สึกถึงความโดดเดี่ยวที่กัดกินหัวใจ จนวันหนึ่งสาวใช้ใหม่ก้าวเข้ามาในบ้าน เธอสังเกตความผิดปกติของท่าทางและสายตาที่เต็มไปด้วยความกระวนกระวาย เธอเริ่มสังเกตมือที่สั่นไหวของเขา และเสียงลมหายใจที่เปล่งออกมาเป็นสัญญาณ ทันใดนั้นเธอเข้าใจสิ่งที่เขาพยายามบอก ความเงียบรอบตัวเหมือนขยายใหญ่ขึ้น หัวใจของเธอเต้นแรงขนลุกตามหลัง เธอก้าวเข้าไปใกล้เขาและจับมือของเขาไว้แน่น ลูกชายเศรษฐีหันมองหน้าเธออย่างประหลาดใจ เขาพยายามสื่อสารด้วยท่าทางแต่คราวนี้เธอรับรู้ทุกอย่าง สายตาเขาสะท้อนความเจ็บปวดและความหวังในเวลาเดียวกัน เธอเดินตามสัญญาณไปยังมุมหนึ่งของห้อง และพบว่ามีประตูเล็กซ่อนอยู่หลังผ้าม่านเก่า เธอดึงมันออกและเผยให้เห็นความมืดมิดที่ซ่อนบางสิ่งไว้ ลูกชายเศรษฐีส่งสัญญาณอย่างเร่งรีบมือของเขาสั่นราวกับจะบอกอะไรบางอย่าง หัวใจเธอเต้นรัวเมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ในความมืด มันทำให้เธอแทบหยุดหายใจ แต่เธอก็ไม่ถอย ความมืดภายในประตูเล็กนั้นหนาทึบ เธอเริ่มก้าวเข้าไปอย่างระมัดระวัง กลิ่นฝุ่นและความชื้นฉุนเข้าจมูก ทุกก้าวทำให้ไม้ใต้เท้าเธอส่งเสียงครืดคราด ลูกชายเศรษฐีจับมือเธอแน่นยิ่งขึ้น ดวงตาของเขากวาดไปทั่วมุมห้อง เธอเห็นเงาร่างบางอยู่ในมุมหนึ่ง มันไม่ใช่ของเขา หรือใครสักคนที่เคยอยู่ในบ้านนี้ เงานั้นเคลื่อนตัวอย่างช้าๆแต่แน่นหนา หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด เธอพยายามถามแต่ไม่มีเสียงใดออกจากปากเขา ลูกชายเศรษฐีพยักหน้าเป็นสัญญาณให้เธอหยุด เงานั้นเคลื่อนใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ความหนาวเย็นซึมผ่านผิวหนังของเธอ เธอสัมผัสลมเย็นเยียบยิ่งกว่าที่เคยรู้สึก มือของเขาสั่นราวกับกำลังเตือนเธอ แล้วทันใดนั้น เงานั้นหมุนตัวมาหาเธอ ใบหน้าไม่ชัดเจน แต่สายตาที่มองมามีความโหดร้าย ร่างนั้นยกมือขึ้นเหมือนจะคว้าเธอ เธอถอยหลังเกือบสะดุด ลูกชายเศรษฐีส่งสัญญาณบางอย่าง ราวกับบอกว่าเขารู้จักเงานี้ แล้วเขาก็ยื่นมือไปจับอีกสิ่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ มันคือกุญแจเก่าที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นไม้ เธอรีบไขกุญแจประตูเล็ก ทันทีที่ประตูเปิด แสงไฟอ่อนๆสาดเข้ามา เงานั้นชะงัก เหมือนมันไม่สามารถออกจากความมืดได้ ลูกชายเศรษฐีหายใจแรง น้ำตาเริ่มไหลลงมาโดยไม่รู้ตัว เขาส่งสัญญาณให้เธอเชื่อมต่อมือของเธอกับมือเขา ราวกับว่ามือของเธอคือทางออกเดียว เงานั้นเริ่มถอยออกไป แต่ไม่หมด เธอสัมผัสความเย็นและความสั่นสะท้านจากมัน ทุกวินาทีเหมือนถูกยืดออกเป็นนาที หัวใจของเธอและเขาเต้นเป็นจังหวะเดียว แสงจากประตูค่อยๆเปิดเผยความจริงบางอย่าง สิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดไม่ใช่ผีหรือปีศาจ แต่เป็นอดีตที่ถูกเก็บซ่อน ความจริงที่เศรษฐีพ่อของเขาไม่เคยพูดถึง ลูกชายเศรษฐีส่งสัญญาณให้เธอเงยหน้า สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวังและความกลัว เธอไม่รู้ว่าความมืดที่ยังเหลืออยู่นั้นจะทำอะไรต่อ แต่เธอรู้ว่าหากปล่อยมือเขาไป เขาอาจสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดไปตลอดกาล เธอยังคงจับมือเขาแน่น ความเย็นจากความมืดยังเล็ดลอดเข้ามา ทุกวินาทีเหมือนถูกดึงออกเป็นนิรันดร์ ลูกชายเศรษฐีพยักหน้าเล็กๆ ราวกับบอกให้เธออย่าเงยหน้ามอง แต่ความอยากรู้ทำให้สายตาของเธอสอดส่อง เธอเห็นเงาร่างค่อยๆถอยห่าง แต่ยังคงติดตามพวกเขาอยู่เบื้องหลัง เธอรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากมัน เหมือนความมืดต้องการให้พวกเขาหยุด แต่เธอและเขายังก้าวต่อไป ความชื้นและกลิ่นเก่าๆของห้องกระทบจมูกเธอทุกลมหายใจ เสียงหัวใจของเธอและเขาเต้นสอดประสาน ราวกับท้าทายความมืดที่กำลังเข้ามาใกล้ แล้วลูกชายเศรษฐีหยุดนิ่ง สายตาเขามองไปที่มุมห้อง เธอหันตาม เห็นกล่องไม้เก่าเล็กๆซ่อนอยู่ใต้พื้นกระดาน เขาส่งสัญญาณให้เธอดึงมันออก มือเธอสั่นขณะยกกล่องออก ฝุ่นนานาลอยฟุ้งเต็มอากาศ และทันใดนั้น กล่องเปิดเผยเอกสารเก่าที่ม้วนๆเป็นระเบียบ ลูกชายเศรษฐีเอื้อมมือไปหยิบ สายตาเขาสะท้อนความทรมาน และความโล่งใจในเวลาเดียวกัน เอกสารในมือเขาเปิดเผยความลับบางอย่าง เรื่องราวที่พ่อเขาซ่อนมานาน ความจริงที่ทุกคนคิดว่าถูกลืมไปแล้ว ความมืดรอบตัวค่อยๆถอยห่าง เหมือนถูกความจริงและความหวังผลักออกไป แต่ไม่หมด ยังมีเงาลางๆยังคงติดตามพวกเขา เธอหันไปมองเขา เห็นน้ำตาที่ไหลบนแก้ม ลูกชายเศรษฐีส่งสัญญาณให้เธอเงยหน้า สายตาของเขาเต็มไปด้วยคำถาม และความต้องการคำตอบ เธอรู้ว่าสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้อาจเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล และความมืดรอบตัวไม่ใช่แค่ความน่ากลัวธรรมดา แต่เป็นเงาของอดีตที่พ่อของเขาเก็บซ่อนไว้อย่างลับๆ เธอจับมือเขาแน่นขึ้นอีกครั้ง พร้อมทั้งส่งความมั่นใจ ลูกชายเศรษฐีค่อยๆหายใจช้าลง แต่ความรู้สึกช็อกยังคงอยู่เต็มหัวใจ เธอและเขาเริ่มก้าวออกจากมุมมืด ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระแวดระวัง แต่พวกเขาไม่ถอย พวกเขาเข้าใกล้แสงสว่างที่ปลายทาง ความมืดค่อยๆลดระดับ เหมือนยอมให้พวกเขาไปต่อ แต่เงาลางๆยังคงซ่อนอยู่ และสายตาของเขายังคงจับจ้องเอกสารในมือ ราวกับมันคือกุญแจสู่ความจริงทั้งหมด พวกเขาก้าวออกจากมุมมืดมาใกล้แสงสว่าง แต่เงาลางๆยังจ้องตามอยู่เบื้องหลัง ลูกชายเศรษฐีค่อยๆเปิดเอกสารทีละแผ่น ทุกหน้าที่เปิดเผยทำให้หัวใจเขาสั่น ความลับที่ซ่อนมานานหลายปีถูกเปิดเผยทีละน้อย ภาพใบหน้าของคนในอดีตผสมกับข้อความลึกลับทำให้เธอรู้สึกขนลุก ลูกชายเศรษฐีค่อยๆหันมามองเธอ สายตาเต็มไปด้วยความสับสนและความหวาดกลัว แต่ในมือของเขามีบางสิ่งที่ทำให้เขามีกำลังใจ ทันใดนั้น เสียงประตูใหญ่ด้านนอกเปิดอย่างแรง เหมือนใครบางคนหรือบางสิ่งพยายามเข้ามา เธอคว้าแขนเขาไว้แน่น และดึงเขาไปอยู่ในมุมมืดเล็กๆ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะกระเด็นออกมา เงาลางๆที่พวกเขาเห็นก่อนหน้านี้เริ่มขยับใกล้ ความหนาวเย็นซึมเข้ากระดูกสันหลัง ลูกชายเศรษฐีส่งสัญญาณบางอย่าง ราวกับจะบอกให้เธอเตรียมพร้อม เธอรู้ทันทีว่าสิ่งที่อยู่ในความมืดไม่ใช่แค่เรื่องลึกลับธรรมดา มันคือความจริงที่ถูกซ่อนไว้ อดีตที่ทุกคนพยายามลืม และมันกำลังทวงทุกสิ่งคืน เธอมองไปที่เขา เห็นมือของเขาสั่นราวกับจะหยุดไม่อยู่ แต่สายตาของเขายังคงแน่วแน่ เขาไม่ยอมแพ้ต่อความมืด เธอหันไปมองเอกสารอีกครั้ง และสังเกตเห็นชื่อบางชื่อซ่อนอยู่ในลายมือเก่า พวกเขาเริ่มเชื่อมโยงอดีตกับความลึกลับรอบตัว ทุกย่างก้าวที่เธอและเขาก้าวไป ความมืดเริ่มถอยออก แต่เงาลางๆยังคงเฝ้าดู ลูกชายเศรษฐีค่อยๆหยิบเอกสารทั้งหมดไว้ในมือ ราวกับว่ามันคือกุญแจสู่ความรอด เธอและเขาเริ่มเคลื่อนตัวไปทางประตูใหญ่ แต่ทันใดนั้น ประตูปิดเองด้วยแรงปริศนา ทั้งสองหันมองไปยังห้องมืดด้านหลัง และเห็นเงาเต็มห้อง แต่ในสายตาของลูกชายเศรษฐี มีประกายความกล้าหาญ เขาส่งสัญญาณให้เธอเชื่อใจเขา และค่อยๆเดินไปหาแสงที่ปลายทาง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่ความมืดเริ่มค่อยๆคลายตัว ราวกับยอมให้พวกเขาก้าวออกไปสู่ความจริง เธอรู้ว่าสิ่งที่พวกเขาค้นพบในเอกสารจะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล และความมืดที่เคยติดตามพวกเขามานาน ไม่สามารถตามไปได้อีกต่อไป ลูกชายเศรษฐีหันมามองเธอ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า น้ำตายังคงไหล แต่เป็นน้ำตาของความโล่งใจ เงาลางๆสุดท้ายค่อยๆเลือนหาย พวกเขายืนอยู่ท่ามกลางแสงสว่าง และในที่สุด ลูกชายเศรษฐีก็รู้สึกว่าตนเองไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป พวกเขายืนอยู่กลางห้อง สายลมจากหน้าต่างพัดเข้ามาเบาๆ แต่ความสงบนี้กลับไม่ทำให้หัวใจเธอสงบลง ลูกชายเศรษฐียังคงมองเอกสารในมือด้วยความระมัดระวัง เหมือนทุกตัวอักษรมีชีวิต เสียงฝีเท้าแผ่วๆ ดังขึ้นอีกครั้งจากด้านหลัง เธอหันไปมองแต่ไม่เห็นใคร เพียงความเงียบที่หน่วงหนัก ลูกชายเศรษฐีพยักหน้าให้เธอ ราวกับสัญญาว่าพวกเขาจะจัดการกับทุกสิ่ง แล้วเขาก็เปิดเอกสารต่อ แต่ละหน้าเปิดเผยความลับที่ไม่เคยมีใครรู้ การทุจริตการหายสาบสูญและแรงกดดันที่พ่อของเขาซ่อนเอาไว้ เธอรู้สึกขนลุกตามทุกตัวอักษร แต่ยังต้องคอยเฝ้าดูเขา เพราะความมืดไม่ได้หายไปทั้งหมด มันซ่อนตัวอยู่ในเงาและรอยมุมห้อง ทันใดนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คุณไม่ควรอยู่ตรงนี้ ลูกชายเศรษฐีหยุดนิ่ง แต่สายตาเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจ เขาส่งสัญญาณให้เธออยู่ใกล้ แล้วค่อยๆเดินไปที่มุมห้อง เงาเล็กๆเริ่มปรากฏชัดขึ้น ราวกับมองมาจากอีกมิติหนึ่ง แต่คราวนี้เขาไม่ถอย เขาก้าวเข้าไปข้างหน้าเอกสารในมือแนบอก ร่างเงาเริ่มสั่นสะท้าน และแล้วมันค่อยๆละลายหายไปในความมืด ทั้งสองเงยหน้ามอง ความเงียบกลับคืนมาเต็มห้อง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความหวาดกลัว เป็นความสงบที่หนักแน่น ลูกชายเศรษฐีหันมามองเธอ น้ำตาไหลออกมาอีกครั้งแต่เป็นน้ำตาของความโล่งใจ เธอจับมือเขาแน่น แล้วค่อยๆก้าวไปยังประตูใหญ่ พวกเขาเปิดออก แสงแดดสาดเข้ามาเต็มร่าง กลิ่นอากาศสดชื่นเติมเต็มปอด ความมืดและความลึกลับทั้งหมดค่อยๆจางหาย แต่ความทรงจำและความรู้สึกยังคงตรึงใจ พวกเขารู้ว่า ความลับทั้งหมดที่ถูกซ่อนอยู่ในคฤหาสน์นี้ จะไม่มีวันกลับไปซ่อนอีกครั้ง และทุกความกลัวที่เคยมี จะกลายเป็นบทเรียนและความเข้มแข็ง ลูกชายเศรษฐีหันมามองเธอ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า เธอรู้สึกถึงความเชื่อใจที่ลึกซึ้ง และความมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถเผชิญหน้ากับทุกสิ่งในอนาคต ทั้งสองก้าวออกไปจากคฤหาสน์และโลกที่เต็มไปด้วยแสงสว่างรอพวกเขาอยู่ข้างหน้า แต่บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืด ยังคงเฝ้ามอง รอวันที่จะปรากฏตัวอีกครั้ง แสงแดดสาดเข้ามาเต็มโถงกว้าง พวกเขายืนอยู่ท่ามกลางแสงอุ่น ลูกชายเศรษฐีหันมามองเธอ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า น้ำตายังคงไหล แต่เป็นน้ำตาของความโล่งใจ เอกสารและความลับที่เคยถูกซ่อนอยู่ ตอนนี้ถูกเปิดเผย ความมืดและความลึกลับค่อยๆจางหาย แต่ความเข้มแข็งและความหวังยังคงอยู่ในหัวใจ เธอจับมือเขาไว้แน่น และเขาก็แน่นตอบ ราวกับบอกว่าพวกเขาจะไม่ปล่อยมือกันอีก ลูกชายเศรษฐีส่งสัญญาณเงียบ ไม่ใช่สัญญาณขอความช่วยเหลืออีกต่อไป แต่เป็นสัญญาณของความมั่นใจและความกล้า ความเงียบรอบตัวกลายเป็นความสงบ และเสียงหัวใจที่เต้นสอดประสาน บอกพวกเขาว่าทุกสิ่งจะโอเค พวกเขาเดินออกจากคฤหาสน์ไปพร้อมกัน โลกภายนอกเต็มไปด้วยแสงสว่าง อากาศสดชื่นเต็มปอด และทุกความกลัวที่เคยอยู่ ค่อยๆหายไปในความทรงจำ ลูกชายเศรษฐีและสาวใช้คนใหม่ รู้แล้วว่าพวกเขาจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป ความเชื่อใจความหวังและความกล้า จะนำพวกเขาไปสู่วันใหม่ที่สดใส รอยยิ้มและสายตาของพวกเขา กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรอดและความเข้มแข็ง แม้เงามืดจะยังซ่อนอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่ง แต่พวกเขารู้ว่า ตอนนี้พวกเขาพร้อมจะเผชิญทุกสิ่ง ด้วยกัน